สายป่านอวดช็อตหวานดูดดื่ม วุฒิสามี งานนี้ทะเลจืดไปเลย แม้ว่าจะแต่งงานใช้ชีวิตคู่สามีภรรยากันมาสามปีกว่าแล้ว แต่ความสวีทของนางเอกสายติด สายป่านอภิญญา สกุลเจริญสุขกับวุฒิ นันทวุฒิ บุญรับทรัพย์ ไม่มีคำว่าลดน้อยถอยลง แถมยังเพิ่มดีกรีขึ้นเรื่อยๆอีกต่างหาก ล่าสุดสายป่านขยี้หัวใจคนโสด ด้วยการหย่อนภาพโมเมนต์หวานดูดดื่มริมทะเล กับหนุ่มวุฒิพร้อมแปะแคปชั่นคลั่งรัก และแท็กถึงสามีหนุ่มว่า I love you two million times a day ซึ่งแปลได้ว่าฉันรักคุณวันละสองล้านครั้ง ตามด้วยอีโมจิรูปหัวใจสีชมพูอีกรัวๆ งานนี้ทำเอาทะเลที่ว่าเค็มถึงกับจืดไปเลย ขณะที่แฟนคลับต่างพากันมากดไลค์ปาหัวใจใส่ความหวานของทั้งคู่แบบไม่ยั้ง ก่อนจะมีชาวเน็ตรายหนึ่งถึงกับต้องคอมเมนต์ถามเลยว่าเมื่อไหร่จะมีน้องคะยังไงก็รอฟังข่าวดีของสายป่านอยู่นะคะ